สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ดิฉันชื่อนางสาวฐานิตาสุขทาชื่อเล่นชื่อวิวค่ะ รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่แปด ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี คณะครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ ค่ะแล้วก็จะพาไปดูแหล่งเรียนรู้และก็แหล่งธรรมชาติที่สวยงามของประเทศไทยอีกหนึ่งแห่งเลยนะคะ ก็คือป่าชายเลนตั้งอยู่ที่บ้านห้วยซับตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่นี่นะคะมีป่าที่อุดมสมบูรณ์และสวยงามมากมายนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์พืชหรือว่าสัตว์ต่างๆ ของสิ่งมีชีวิตทั้งสัตว์น้ำสัตว์บกนะคะ สิ่งมีชีวิตต่างๆ ก็จะอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีแหล่งธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็มีคาเฟ่ที่น่าสนใจก็คือกาแฟในบ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูธรรมชาติที่สวยงามกันเลยค่ะ ป่าชายเลนนะคะ เป็นระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยแหล่งอาหารพลังงาน และสามารถเป็นรายได้ให้ชาวบ้านแถวนี้ได้ เพราะระบบนิเวศที่นี่นะคะ อุดมสมบูรณ์มากมีทั้งปลากุ้งหอยหมึกพร้อมเลย และที่นี่นะคะก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนที่จะมาทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการปลูกป่าทดแทน คือการปลูกป่าชายเลน ที่สำคัญนะคะ ป่าชายเลนนะคะ เป็นชายฝั่งที่ป้องกันแนวกัดเซาะจากลมหรือพายุต่างๆ ที่เข้ามากัดเซาะหรือพังทลายของดินชายฝั่งทะเลค่ะ และต่อจากนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันอุดม รักษาดูแล ให้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ